ผ่อน 4,000 ได้ NP 300 ไปขับเลยนะครับ คันนี้ปี 17 ด้วยสีเทาดำสีนี้หายากนะ เป็นนิสสันนาวาร่าดูไฟหน้าใส ๆ เลยคันนี้ตรวจรถเรียบร้อยแล้ว ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำและน้ำท่วม ล้อแม็กขอบ 18 นิ้ว TE 37นะครับ จัดมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้ม คันนี้มีเลเวล 2.5 DDI VGS Turbo มาให้ด้วยระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้าข้างหลังเป็นดำนะครับ ด้านท้ายอยู่ครบเต็มเลเวลมือเปิดนะครับโลโก้นิสสันนาวาร่านี่ กล้องมองหลัง built-in อยู่ตรงนี้เลยนะครับ สีเต็มไม่มีต้องทำอะไรแล้วเลยมาที่ภายใน คันนี้ได้มาที่ 140,000 กิโลเท่านั้นเองนะ คอนโซลเนียนๆเลยนะครับ มีDC ได้ด้วย 1 ช่อง อยู่ตรงกลางนะครับ วิทยุบินเดิมจากโรงงานมีกล้องมองหลังด้วย 6 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังนะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่เดิมจากโรงงานตัวนี้เป็น Open Cab สามารถเปิด cab ได้แบบนี้เลยที่นั่งและพนักพิงสมบูรณ์สุดๆเลยนะครับ มาที่ห้องเครื่องนะครับ โอ้โห คันนี้โคตรเนียนเลยน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเลยได้เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซล VGS มาด้วยนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบและออยอาร์คห้างยังอยู่ครบทุกจุด ทุกตำแหน่งมาพร้อมแบตเตอรี่ GS ด้วยนะครับ ใครมองหารถ แคปไว้ใช้งานปีใหม่แนะนำคันนี้เอาไปที่ 319,000 บาท